ครั้งที่ 5 แล้วก็วันนี้ก็ได้ให้ได้รับเกียรตินะครับเชิญคณะกรรมาธิการฟอกเงินและก็ยาเสพติด จากสภาผู้แทนราษฎรท่านรองโฆษกรัฐบาลได้ที่จะต้องเป็นช่วยในการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าการเผายา
ทำลาย ครบตามจำนวนที่จับกุมหรือไม่ วันนี้เราก็เลย มีโอกาสได้มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ร่วมเข้ามา
วันพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงผลงานของรัฐบาลด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านติดตามนะคะก็วันนี้
เป็นนักวิทยาศาสตร์ อธิบาย นักวิทยาศาสตร์เรานักวิทยาศาสตร์ข้าพเจ้าเป็นเลขาธิการปปส.ข้าพเจ้าอธิบายไม่ถูก
นะคะก็ทำการทดสอบยาไอนะคะก็จะเปลี่ยนจากใสไม่มีสีเป็นสีส้มน้ำตาลทันทีนะคะก็แสดงว่าเป็นเมทแอมเฟตามีนเช่นเดียวกับยาบ้าค่ะ สำหรับสารเสพติดที่นำมาทดสอบนะคะก็จะเป็นผงสีขาวนะคะก็คือหรือที่เราเรียกว่าเป็นเฮโรอีนนะคะเมื่อทำการทดสอบกับน้ำยา ชนิดมาควิสนะคะเปลี่ยนจาก
แก้กระแสมากขึ้นนะฮะ